เนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับในส่วนของยอดโฆษณาต่างๆก็จองกันเข้ามาค่อนข้างเต็มนะครับ
ปีนี้อสมทตั้งเป้ารายได้ยังไงบ้างครับ
ก็จากปีที่แล้วเราทำรายได้รวมนะครับประมาณ 5,600 กว่าล้านเนี่ยนะครับก็ในปีนี้ก็มีเป้าว่าจะต้องพัฒนาให้เพิ่มดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับก็ target ไว้ตอนนี้ประมาณสัก 10% นะครับในส่วนของ รายได้รวมนะครับที่จะเพิ่มขึ้นครับ
งบลงทุนปีนี้ยังไงบ้างครับใช้ยังไงใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
งบลงทุนโดยรวมนะครับปีนี้ประมาณ800กว่าล้านนะครับมันจะเป็นส่วนประมาณ500ล้านที่นำมาปรับปรุงในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่เราใช้ในการผลิตและส่งสัญญาณธุรกิจหลักๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรทัศน์นะครับส่วนอีกประมาณ300ล้านนะครับแบ่งเป็นประมาณ200ล้านที่จะมาลงทุนในส่วนของตัวรองรับพวกธุรกิจใหม่นะครับพวกเคเบิลดาวเทียมนะครับพวกระบบบรอดแบนด์หรือว่า mobile TV เราเตรียมที่จะให้บริการนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเว็บไซต์ที่มีการพัฒนาแล้วก็พวก digital media ต่างๆด้วยนะครับส่วนที่เหลือก็จะมานำเตรียมไว้นะครับในการพัฒนาที่ดิน50ไร่ของอสมทครับ
พอมีข้อกังวลหรือมีปัจจัยตัวไหนที่น่าจะเป็นปัจจัยที่มีผลต่อธุรกิจของเราในปีนี้บ้างอะคะ ประเมินดู
ถ้าไม่มีสถานการณ์ความรุนแรงนะครับทางด้านการเมืองหรือการประท้วงอะไรนะครับหรือไม่มีอุทกภัยเกิดขึ้นเหมือนอย่างปีที่แล้วนะครับที่เป็นประเด็น2ประเด็นหลักเนี่ยก็คิดว่า อัตราของโฆษณานะครับในอุตสาหกรรมสื่อเนี่ยก็คงมีการขยายและเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทาง MCOT เองก็คิดว่าน่าจะได้รับอานิสงส์นะครับที่ดีจาก มูลค่าตลาดที่เพิ่มขึ้นด้วยครับ
น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวออริซานอน PG&P ผลิตด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัย จากโรงงานที่ได้ทุนวิจัยจากรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ได้มาตรฐาน GMP HACCP ฮาลาลสินค้าคุณภาพส่งออกประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อตอบสนองพี่น้องชาวไทย ให้ได้รับสินค้าที่ดี ราคายุติธรรม เราจึงเสนอขายเพียงกล่องละ 350 บาท 1 กล่องบรรจุ 60 แคปซูล
ถ้าท่านใช้น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว PG&P แล้วไม่เหมือนน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวเดิมที่ท่านใช้อยู่ บริษัทยินดีคืนเงิน
สนใจสั่งซื้อหรือร่วมธุรกิจโทร 02 934 5800 02 934 4824 7 088 433 3838 02 934 9915 6 088 433 3232
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผม ไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ อัตราการว่างงานเพิ่มมากขึ้น ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงและประสบการณ์ที่สะสมมาเป็นเวลานับ10 ปี ที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมกายไพลินจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง เนื้อหาเข้มข้นตรงประเด็นสำหรับคนอยากรวย พร้อมกับความบันเทิง 24 ชั่วโมง INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่ไม่อยากตกเทรนด์อัปเดตเทรนด์แฟชั่นก่อนใครได้ที่นี่ เราจะพาคุณไปเกาะติดขอบเวทีแคทวอล์กแบบ exclusive
แต่ถ้าคุณอยากเกาะติดเบื้องหลังกองละครที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน และยังได้พูดคุยกับเหล่านักแสดงที่คุณชื่นชอบ
พร้อมทุกความสนุกจากทุกเวทีคอนเสิร์ต ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือการแสดงสดให้คุณได้มันก่อนใคร
ใครเป็นคอหนังตัวยงทั้งไทยและเทศ สามารถอัปเดตเรื่องราวภาพยนตร์เบื้องหน้า เบื้องหลังได้ที่นี่ก่อนใครทุกสัปดาห์ค่ะ
I love Dara พบกับพวกเรา 4 คน ได้ที่นี่
ในรายการ
I love Dara
ห้ามพลาดนะคะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เหยื่อขายตรงข้ามชาติ เกมปั่นมหาปลัยผ่าทางตันประกันวินาศภัย พิษร้าย RBC บีบริษัทขาดทุนเดี้ยง อลงกรณ์สบช่อง หนุนโอทูทำเกษตรอินทรีย์แห่งชาติ ค้าปีกเมิน เศรษฐกิจการเมือง ยักษ์ใหญ่มั่นใจกำลังซื้อฟื้น ลุกธุรกิจครบวงจร ฟอสไอศครีมโฮมเมดธุรกิจดับร้อน ลงทุนง่ายรายได้งาม รวยได้ด้วยตัวคุณ Life Group เปิดตัว 5 ผู้บริหารใหม่ ย้ำ 5 ปีฐานลบแน่น ผู้นำสินค้า โรงงานพร้อม Synergy ลั่นยุทธศาสตร์เชิงรุก เน้นสร้างผู้นำด้วยระบบควบคู่ความมั่นคง หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด ส่งนิวทริไลท์ Double X ปลุกกระแสสุขภาพ พร้อมเปิดตัวแคมเปญเพื่อสุขภาพใหม่ Nutrilove by Nutrilite ชวนคนไทยมอบความรักที่แข็งแรง หลังสำรวจพบเทรนด์ผู้บริโภคส่วนใหญ่ ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลร่างกายให้แข็งแรงมากขึ้น แต่ไลฟ์สไตล์สังคมปัจจุบันกลับทำให้ผู้คนไม่ค่อยมีเวลาดูแลสุขภาพ และเลือกบริโภคอาหารที่มีสารอาหารจำเป็นไม่ครบถ้วนในชีวิตประจำวัน ทำให้นิวทริไลท์จัดแคมเปญดังกล่าวขึ้น เพื่อชวนคนไทยมาส่งมอบความรักที่แข็งแรงให้กัน และหันมากินผักผลไม้ให้หลากหลายประเภท และกินให้ครบ 5 สี ตามที่ร่างกายต้องการต่อวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามิน เกลือแร่ และโฟโตนิวเทรียนที่จำเป็นครบถ้วน ภายในงานเปิดตัวแคมเปญดังกล่าว ได้มีการแสดงละครเวทีที่บอกเล่าเรื่องราวความรักที่แข็งแรง ผ่านเมนูอาหารผักผลไม้ 5 สีเพื่อสุขภาพ นำโดย เต๋อฉันทวิชช์ ธนเสวี และกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เหลืองอุทัย ที่นำเสนอเมนูอาหารทำง่ายได้ประโยชน์จากผักผลไม้สีเขียว ที่มีส่วนช่วยให้สายตาดี ผักผลไม้สีส้ม มีส่วนช่วยเสริมภูมิต้านทาน ผักผลไม้สีแดง มีส่วนช่วยให้หัวใจไม่อ่อนแอ ผักผลไม้สีขาว มีส่วนช่วยดูแลกระดูก และผักผลไม้สีม่วง มีส่วนช่วยให้ความจำดี สหพันธ์สมาคมท่องเที่ยวไทย ผสานกำลังวางแผนพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ระดม 18 สมาคมในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว จัดสัมมนาระดับชาติด้านการท่องเที่ยวไทยในอนาคต ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ปูทางให้ความรู้ เพื่อเตรียมแผนการรองรับการท่องเที่ยวไทยในอีก 10 ปีข้างหน้า พร้อมพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ที่ทันสมัย และนำมาพัฒนาปรับใช้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย ให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นต่อไป ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานเปิดงาน และปาฐกถาพิเศษ ในหัวข้อ อนาคตการท่องเที่ยวไทย ในทศวรรษหน้า โดยงานสัมมนาครั้งนี้ นับเป็นโอกาสอันดีสำหรับผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพื่อได้รับทราบ และเตรียมความพร้อมสำหรับการเติบโตของการท่องเที่ยวในอนาคตอันใกล้นี้ หลังจากที่ต้องฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจทางการท่องเที่ยวในระยะ1ปีที่ผ่านมา และถึงเวลาที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ต้องรวมพลังเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้แข็งแรง และมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล